ตอนนี้นะครับตัวเว็บไซต์ของ Apple นะครับปล่อยรายละเอียดข้อมูลของตัว Apple AirPods Gen 2 ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ โดยตอนนี้นะครับที่ผมเห็นนะครับก็คือตัว AirPods Gen 2 อ่ะมันจะออกมาขายเป็น 2 รุ่นนะครับ รุ่นแรกก็คือเป็นตัวรุ่นที่สามารถชาร์จไร้สายนะครับ ก็คือชาร์จแบบวางแล้วก็ชาร์จได้เลยนะครับ ราคาอยู่ 7,790 บาทนะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ไม่รองรับการชาร์จ wireless นะครับ ก็จะอยู่ที่ 6,500 นะครับสองตัวนี้นะครับหน้าตาจะคล้ายๆกันนะครับ มันก็เหมือนกับจริงๆ มันก็คือเอาจริงๆอ่ะที่ผมดูอ่ะมันก็คล้ายๆกับรุ่นเดิมด้วยซ้ำนะฮะคือตัวชาร์จ wireless นะครับก็คือจะพิเศษหน่อยก็คือตรงหน้ากล่องข้างหน้าจะมีไฟ LED แสดงอยู่แค่นั้นเองนะฮะส่วนรายละเอียดของตัว AirPods Gen 2 ที่ผมเห็นหน้าเว็บไซต์ของ Apple ตอนนี้นะครับ ก็คือ เรื่องของตัวชิปตัวใหม่ที่ผมดูแล้วรู้สึกว่าน่าสนใจนะก็คือตัว AirPods Gen 2 นะครับ มันจะใช้เป็นชิป H1 นะฮะ ก็จากที่สเปคข้อมูลของ Apple เขาระบุไว้นะครับ ก็คือมันจะเชื่อมต่อเร็วขึ้นเร็วขึ้นกว่าเดิม 2 เท่าตัวอะไรพวกนั้นนะฮะ แต่ว่าในความรู้สึกของผมนะครับ คือผมไปสะดุดตรงที่ว่าเขาแจ้งไว้ว่า มันจะลดอัตราการหน่วงของการเล่นเกมหรือสัญญาณอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือประมาณว่าจะลดอาการหน่วงไปประมาณ 30% นะครับไอ้ส่วนนี้ เฮ้ยผมก็ยังไม่รู้นะครับว่ามัน จะหน่วงยังไงนะครับเพราะว่าจริงๆตัวเจนแรกที่ผมใช้อยู่นะครับผมก็ไม่ค่อยรู้สึกว่ามันหน่วงเท่าไหร่นะอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะฮะและอีกส่วนหนึ่งก็คือที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยพอแบบใช้ชิปตัวใหม่เนี่ย ลึกๆผมคาดหวังว่าเสียงมันน่าจะแบบดีขึ้นนะเพราะว่า1สัญญาณคุณดีขึ้น การรับส่งข้อมูลก็ต้องแบบมันมากขึ้นก็น่าจะมีการส่งผลให้ตัวมิติเสียงหรือคุณภาพเสียงน่าจะดีขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำนะฮะอันนี้คือสิ่งที่แบบ อยากให้ดีขึ้นจริงๆเพราะว่าชอบตรงที่ว่ามันพกง่ายใช้ง่ายและเสียงมันโอเคด้วยนะครับถัดมานะครับก็คือเป็นสิ่งที่ ข่าวลือออกมากันอยู่แล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องเคาะที่ก้านหูฟังนะครับเพื่อสั่งงาน Siri แล้วนะครับก็คือแค่ยืนอยู่แล้วก็แบบเฮ้ย Siri นะฮะ เราก็สั่งงานมันไปจะเปลี่ยนเพลงจะโทรหาใคร อะไรประมาณนี้เราก็สามารถสั่งได้หมดเลยนะครับสิ่งสุดท้ายนะครับก็คือสิ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะดีกว่าเดิมเยอะนะครับ คือตัวเรื่องของแบตเตอรี่ครับ ตัวแบตเตอรี่เนี่ย ดูจากเวลาที่หน้าเว็บไซต์เขาระบุไว้นะครับน่าจะแบบได้ดีกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะครับตัวเลขน่าจะไปอยู่ประมาณที่ 30% นะฮะ จากเดิมเนี่ยของเดิมผมจำไม่ได้จำได้ว่าประมาณฟังเพลงต่อเนื่องได้สูงสุดประมาณ4ชั่วโมงใช่ไหมครับตัวนี้จะฟังเพลงต่อเนื่องสูงสุดได้5ชั่วโมงนะครับ เราต้องรอดูกันตอนของจริงมาแล้วนะครับ ว่าเอ้ยแบบตอนใช้งานจริงอะมันได้ 5 ชั่วโมงแบบที่เขาพูดไว้หรือเปล่านะครับ เวลาเราใช้โทรแล้วเราเล่นเกมสัญญาณจะหน่วงหรืออะไรพวกนี้ จะเป็นยังไงวะ ยังไม่รู้เหมือนกันต้องรอของจริงมานะครับ แล้วเราถึงจะได้ลอง test ลองใช้ จะได้รู้กันว่าเฮ้ยมันดีจริงหรือเปล่านะครับ ส่วนการชาร์จ wireless นะครับ ก็คือเป็น มาตรฐาน QI เหมือนเดิมนะครับ เหมือน iPhone เลย ก็คือใครมีที่ชาร์จ wireless ของ iPhone อยู่ก็ชาร์จด้วยกันได้นะครับ แต่ว่า AirPower ไม่ยังไม่ออกเว้ย อันนั้นต้องรอดูกันนะฮะ ก็สำหรับตอนนี้นะครับ ในไทยก็คือมีราคาแค่ออกมาเฉยๆ ก็คือ 7,790 ตัวชาร์จไร้สายนะครับ และตัวชาร์จแบบชาร์จผ่านสายธรรมดาก็คือ 6,500 นะครับ วันกำหนดขายยังไม่มีนะครับ ส่วนเมืองนอกตอนนี้ก็เริ่มเปิดให้ pre-order กันได้ในบางประเทศนะครับ ส่วนของจะเริ่มส่งกันก็น่าจะวันที่ 26 นะครับ เป็นต้นไปนะครับ ยังไงถ้าผมได้ของเร็วนะครับ จะรีบมารีวิวให้ดูกันนะครับ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงของรีบมาจะรีบรีวิวให้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ